ครับ
เว้าดีๆมากๆกันนะ
ผมนายธิติวุฒิธรรมยามาจากสี่หกเลขที่สิบสี่ครับ
สวัสดีครับ ผมนายจักรพันธ์ลุมปะทาเลขที่ยี่สิบสองมาจากมสี่ทับหกครับ
ครับ ผมนายกันตวิชญ์ สายชาลี มาจากม .4 ทับ6เลขที่ยี่สิบครับ
ครับผมนายกิติศักดิ์ พลอ่อน อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหกเลขที่แปดครับ
วันนี้จะมานำเสนอหัวข้อภูมิปัญญาไทยเรื่องการมัดหมี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ย่าชื่อหยังครับ
แม่หนูกินสายสาลี
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
หกสิบแปดปี
ข้างหลังย่าเอื้อนหยังครับ
เอิ้นว่าแม่คนมี
มีวิธีการเฮ็ดจั่งใด
คนมีแล้วแม่ก็สิมัด มัดแล้วอะแม่ก็สิมัดลายนี้ สวยไหม
ย่าเฮ็ดมาโดนไหมครับ
เฮ็ดมาตั้งแต่อายุสามสิบปี เป็นไข่ไข่แล้วมาแตก แตกแล้วมานอนขี่ขน นอนสอง นอนสาม นอนสี่เอามันมีแต่นอนสามทีหนูนอนอย่างนี้
จากแล้วผมเคยเห็นหยัง
มาเลี้ยงจนว่าสุกสุกแล้วก็มาเข่าฟัก เข่าฟักแล้วก็มาสาว
ฟ้าแล้วเฮ็ดจั่งใดต่อ
สาวแล้วก็เอามาดองตัวมาเลี้ยงมาเลี้ยงมาเลี้ยงเลี้ยงให้เป็นปอย เป็นปอยแล้วก็ไปดองไปดองแล้วก็เอามาคว้าไม้แกงแล้วก็ได้มาค้นมัดมีแบบนี้
แล้วหลังจากได้อันนี้แล้วเราต้องเฮ็ดหยังต่อ
สันเป็นค้นตัวนี้แล้วแล้วหันสีเป็นมาเฮ็ดแบบนี้ คือแลนโค้งสีขาว แลนโค้งสีขาวแล้วสีเป็นได้สีเหลือง เอาเหลือง เอาเขียว เอาแดง แล้วก็พื้นนี่สุดท้าย
พื้นสีฟ้าเด้ครับ
สีหยังสูก็เอื้นเอาตัว มันเป็นสีหยังของสูอืมนี่แหละสันบ่มักลายนี่ก็เอาลายใดก็ได้
สีฟ้า
เอาลายอื่นมาเบิ่งบ่
ไอ้นี่เลยเอา
เอาลายอื่นมาเบิ่งบ่
เอาลายอื่นมาเบิ่งนำบ่ได้ครับอันนี้ชื่อว่าลายหยังเนี่ยครับ
อันลายต้นโสนสวยไหม
สวยครับ
สวยครับ
เออเอาพอไป
มีอีกบ่ครับ มีอีกลายหนึ่งบ่ครับ แล้วอันนี้ชื่อว่าลายหยังเนี่ยครับ
อันนี้เขาเอิ้นว่าลายกวาง
มันต่างกันจั่งใดครับ
แม่ก็บ่ฮู้
อันแล้วแล้วอันใดมันเฮ็ดยากกว่ากันครับ
อันนี้
ลาย
อันนี้เก้าเก้าสิบเก้าลำเนี่ย ตัวเนี่ย
อ๋อครับ
อ๋อ
ยากเก้าสิบเก้าลำตัวเนี่ย
ลำคือหยัง
ลำก็คือลำนี่แหละเทียละลำเนี่ยเนี่ย
ที่เป็นเส้นติครับ
อ๋อ
ที่เป็นเส้นเป็นลำน่ะนั่นน่ะที่แม่เฮ็ดเป็นลำเป็นลำไว้น่ะนั่นล่ะบ่พอร้อยยังอยู่ลำเดียว
อ๋อครับ
เออ
ถ้าเอาผ้าอันนี้ไปขายสิได้ราคาจักบาทครับ
อันสองพันห้า
แล้วอีกอันหนึ่งเด้ครับ ราคาส่ำกันบ่
ซ้ำกัน
อ๋อ
มันฟื้มด่างเดียวกัน เพราะว่ามันเป็นฟื้มสี่สิบกีบสี่
แล้วอันนี้ลายหยังเนี่ยครับ
อันนี้ลายนกยุงหางลาบ สวยไหม
สวยครับ แล้วราคาอันนี้ส่ำกับอัน
ซ้ำกันพันหาอันสะอันสองพันหาเบิด
อ๋อ มีวิธีการเฮ็ดจั่งใดนะครับ
อันนี้เริ่มแรกคือมัดมีซุ้มนั่นคือเริ่มแรกคือเฮ็ดแบบนี้
อันนี้ตั้งแต่เริ่มเลยติครับ
เริ่มแรกเนี่ย เริ่มเริ่มข้นมี เนี่ย เริ่มข้นก่อนมันสิมาเป็นตรงเนี่ยเฮ็ดแบบนี้
เฮ็ดโดนบ่ครับ
โดนอยู่
ต้องเฮ็ดให้ได้เท่าใดครับค่อยสิพอ
อันนี้แม่เฮ็ดสองตรงมันเป็นเจ็ดหกสอดมันเป็นเจ็ดหกสอดนี่แม่เฮ็ดสองตรงแม่เอาสี่สิบหลอดสิได้สองตรงสี่สิบหลอดเนี่ย เนี่ยสิได้สองตรงจังเสีย
ไปกัน
แล้วเป็นหยังต้องเฮ็ดครับ เฮ็ดไว้อิหยัง
เฮ็ดไว้ถ้าให้ลูกให้หลานหาลูกหลานอยากได้หาแม่บ่มีเงินแม่ก็ขายซื้อกิน
แล้วเฮ็ดโต่งหนึ่งนี่ต้องใช้เวลาโดนบ่ครับ
โอ้ย
เอาไหมครับ
โดนโดนเติบอยู่เป็นมือพูนละ ที่คนจังเสียเพราะว่ามันมันเอาหลายตรง มันว่ามันเฮ็ดตรงเดียวมันก็
เอาไปกึ่งกลางดิ
ถามบ่ไป
ไปไผที่เข้าไปหามันเข้าไปหามันเลย
วิธีการเฮ็ดจากขั้นตอนครับ
โอ้ อันนี้คือเริ่มแรกเนาะ เริ่มบ่บ่เกี่ยวกับแกนกับแกมาเนาะ อันนี้คือเริ่มมัดมีเริ่มแรก เนี่ย
ถ้าเฮ็ดอันนี้เสร็จแล้วเฮ็ดจั่งใดต่อ
คันเฮ็ดอันนี้แล้วแล้วแม่ก็คือมัด มัดแลนโค้งน่ะ สีขาวน่ะก่อนที่เป็นสีอื่นเป็นสีขาวก่อน สีที่สองก็สีเหลือง สีที่สามก็สีแดง สีที่สี่ก็สีเขียว สีที่ห้าก็คือพื้น
ครับ แล้ววิธีการตำนี่อยู่ขั้นตอนที่เท่าใดครับ
เดน้ำตำอะ แม่สืบแล้วแม่ก็เอาไปตำอยู่หงมันพุ่นสิไปเบิ่งหงบ่
ลงบ่
ไปบ่
ไปครับ ไปครับ
เดี๋ยวเห็นบ่กล้อง
เห็นครับ
เออ แม่ก็พัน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 แล้วก็ไปตำอยู่ทั้งนั้นนั่นน่ะฟื้มอะฟื้มที่แม่ใส่อะนี่เป็นฟื้มนี้
นั่งตามมา
เห็นบ่ล่ะ
เห็นอยู่ครับ
เออคือมันที่แม่ใส่
ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณแม่หนูจินครับ ที่ให้ความรู้เรื่องการมัดหมี่ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ลูกหลานมานี่เบิดสุขูสุคนให้เป็นคนดีของแม่ของพ่อเด้อลูกเด้อ
ครับ
อืมให้รู้จักความ